โอ้มาดูเวนเดย์ดีกว่า
นี่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินไหมนะ เออ นี่แค่นั่งไฟฟ้ามาเองนะ
เวนเดย์
เขาเสียตังค์เข้าไหม
ไม่มั้งเลย
ต้องลงทะเบียนมาเข้ามั้ง
ดูก่อนดูก่อน เวนเดย์มาแล้ว
รอคิวหกสิบนาทีว่า นี่ไงเห็นไหมเขาเขียนว่าเก้าสิบนาทีอ่ะ เห็นปะรอคิวอะ แต่ว่าคิวอะไร
มาถ่ายหน่อยเหรอ รีบไปไหนวะ มีต้นไม้ด้วยโอ้ว้าวโอ้โห มายืนหน่อยเร็ว โอ้ เวิร์กเชียร์ ว้าวว้าวว้าว โอ้ต้นไม้ เออทำเงี้ยแล้วก็มีแบบ ขยับเขยื้อนหน่อยหนึ่งเท่เงี้ย โอ้มีน้ำวน ฮะ วังน้ำวน โอ้เต็มเลยเต็มเลยเลย โอ้โห คนเยอะ คนเต็มเลยชั้น G แล้วบอกคนไม่เต็ม
ไหนอะ
ลานพาร์คพารากอน โอ้โห อยู่ไหนลานพาร์คพารากอนเดินไปเรื่อยๆ โอ้ ได้กลิ่นละตรงนู้นมั้ง เอ้า เอ็ม เค ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง ไก่ทอดโอ้ว้าว
นี่มันเป็นร้านอาหาร
นี่แถวนี้ว่ะ อืม มีที่ข้าง ไปอยู่แถวนี้ นี่พาร์คพารากอน
น่ะ
นี่ไงไอ
เราก็บอกถูกเห็นไหม ไว้หนูน้องคนแน่จริงปะเนี่ย
โอ้ไม่เคยเดินที่ไหนที่นี่
กินกันกัน
ดีออดีออ อ่ะ
นี่อ่ะค่ะก็
เนี่ยพาร์คพารากอนให้ตรงไป
ไม่ใช่ดอกไม้ที่เราเข้ามาตะกี้ป่ะ
นั่นสิเนี่ยพาร์คพารากอน อย่าบอกนะอยู่ตรงไอ้นี่
นี่อ่ะประชาสัมพันธ์ไปถามได้ปะ อันเนี้ยประชาสัมพันธ์ค่ะ ฉันขอเขียนคอจะได้ไหม แล้วใครจะไปหา
นี่ไงเนี่ยเนี่ยหน้าอยู่เนี่ยเนี่ย <coughs> อ๋ออย่างนี้เหรออ๋อ เราก็นึกนี่ไงเจอหน้าแล้วเนี่ย โอ้หนมถ้วยกีบลำดวน อ๋อมินิโทสโอ้ นี่ร้านมินิโทสจ้า โอ้ ขอบคุณค่ะ ข้าวมันไก่นายเอก
เชิญเลยครับมีแต่พวกไก่พวกปูครับ
พวกผมไก่พวกปูโอ้ว้าวโอ้
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวมันไข่เจียวปูไหมเนี่ย โอ้ เนี่ยเกียร์แซบ ไก่ทอดกุ๊กขี้เมาอ้าว อยู่นี่เอง อยู่
จะไม่ถ่ายพี่เที่ยวเขาพี่เที่ยวเขาอยู่
เขาคุยอยู่ ขาหมูทรงเครื่องโอ้ กะลี เป็นไงล่ะ ไม่รู้ว่ามีงานเลยนะเนี่ย นึกว่าเป็นฟู้ดคอร์ทธรรมดา รู้ พี่ครับ <laughs> โอ้บะหมี่ไข่ไก่โอ้ข้าวต้มเทเวศโอ้ว้าว
แล้วไง
ยี่สิบสี่ล้านก็อยู่ในนี้มั้งยี่สิบสี่ล้าน
แล้วไงอ่ะอิ่มแล้วอ่ะ
ชาบูขับเมื่อกี้เห็นคนต่อแถวอะไรไม่รู้อ่ะ ขนมนี่ไงขนมจีนเนี่ย
แล้วซื้อไปศูนย์
ปูก้อน
ปริง
<laughs> ไม่บอกไม่รู้เนี่ย <laughs> เจ๊จุ๋มเจ๊จุ๋ม นี่คืออะไรอ่ะเขากินอะไรกัน ลอดช่อง โฮมเมด ไม่รอเอาไปซอยก่อน โอ้ลอดช่อง ลอดช่องโฮมเมดโอ้ข้าวแกง
โรตีแกงไหมครับดูก่อนได้นะครับ
โรตีแกงครับผมโรตีแกง
เมนูอยู่ด้านนี้เลยครับ
จ้าเมนูครับผมโอ้ กิมหัวก็กินปลาโอ้ กะเพรานั่น โอ้ร้านพ่อ โอ้ร้านพ่ออ๋อ นี่ไงทางเนี้ย พะโล้คั่วไข่เค็มโอ้ เกี๊ยมอี บะหมี่บะเต็งโอ้นี่น่าสนใจเนี่ยร้อยเก้าบาทเองนะเนี่ย ฮะ ก็ซื้อซื้อซื้อเดี๋ยวเดินวนก่อน เกี๊ยมอีครับผม ต้มยำส้ม ส้มตำบรรลือโลกตะบันตำตำถาดลือโลก
ก็มีกินชาว
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจ้า ไหน
เรือนะ เดี๋ยวเอาเลยก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้ ขนมเส้นคุณย่า โอ้ใช่
ตึกสิงห์อ่ะมันมีเลมอนฟาร์มมันมีอาหารขายด้วยนะ
ว้าวว้าวคุกกี้เมาโอ้ว้าว โอ้นี่ไงเกี๊ยแซบมาแล้ว
ว่าขนมจะหมดไว
ดูก่อนถ่ายรูปก่อน
จริงๆพารากอนห้ามหมดแต่ของหมด
เกี๊ยแซบเกี๊ยแซบมาแล้วโอ้ดีครับ นี่ตัวจริงนะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ อยู่ตรงนี้เองโอเค มาทุกวัน
มาทุกวันครับเหมือนกันครับขอบคุณ
ใช่ ครับครับ โอ้ว้าว นี่อะไรครับเนี่ยไข่แข็ง
ไม่เอาเขาสั่งอันแรกเลยขายดีตลอดกาล
ไข่ที่หลอดจาน ดีมาก
จะบอกให้เธอพาไปกินร้านเก๋ กินได้แต่
จอดรถนะ
อ๋อ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปด้วยเป็นคาราเมล
เออ มันไปลอกสูตรเขา
บอกว่าจะมาเอาสูตรน้องไม่ได้นะ
เดี๋ยวมาทำเลยนะ ฮะจะหมดแล้วเหลือตั้งเยอะ
สี่โมงแล้วไปศูนย์สิริกิติ์ต่อ
ไม่ลง
ตอนแรกว่าจะเอาอันนี้
เดี๋ยวยังไม่ครบสิบแปดนาทีเลย ถ่ายวนถ่ายวนๆไปเนี่ยสิบแปดนาทีเนี่ยแล้วรออยู่ร้านเนี่ย
อ่ะงั้นเฮียก็ไปถ่ายสิสิบแปดนาทีเนี่ยขนมหวานไปจ่อยางบอกให้ไปจ่อ
โอ้จอดแล้ว ขนมหวานใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะ จ้า ขนมไทยโอ้ว้าว อุ้ยอุ้ย ดี เคเบเกอรี่ ขนมปังสังขยาโอ้สวีทกล้วยกล้วย
ทานโซแล้วนะคะ ด้วยกัน
ถ้าแถวกินอะไรกันเนี่ย โอ้โอ้ว้าวโอ้ โอ้นะปั๊บ โอ้ร้านนี้ก็โอเคแล้วเนี่ยว้าวว้าว นะครับ นะครับ ลอดช่อง โอ้ว้าว อ้าวหมดแล้วล่ะ